อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดรูปกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
누가 뭐라 해도 난 나야. 난 그냥 내가 되고 싶어.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องมิมินอีกแล้วนะคะ วันนี้มินก็จะมาอัปเดต quest แต่งงาน 2020 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มทำ quest ตั้งแต่แรกเลยนะคะ อันแรกนะคะก็จะต้องคุยกับซิมคนหนึ่งก่อนนะคะ จะให้คนนี้ไปคุยกับคนนี้นะคะ อันนี้ต้อง add friend ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราคุยกันจนถึงเลเวลที่ 4 แล้วก็มาดูกันอีกทีนะคะ เลเวลที่ 4 จะดูยังไงนะคะ แล้วก็ดูตรงนี้ แล้วก็จะมีให้ขึ้นตรงเป็นเลข 1 แบบนี้นะคะ
ก็หลังจากที่เราคุยกันจนถึงเลเวลที่ 4 แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดไปที่ more option นะคะ กดไปที่ party นะคะ กดไปที่ propose นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เริ่มทำกิจกรรมเลยนะคะ
ก็ทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำ quest propose เสร็จเรียบร้อย ต่อมานะคะ มันจะขึ้นเป็นแบบอันนี้ให้เรานะคะ เป็น quest นะคะ Woody อะไรนะ มินอ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> เขาบอกว่าให้เรากดที่คู่หมั้นของเรานะคะ แล้วก็กดอันที่เป็น คุยกันก่อน โอเคค่ะ แล้วเราก็กดอันนี้ไปเลยนะคะ เขาบอกว่าให้เราไปนั่งอยู่กันที่โซฟานะคะ ก็จะมานั่งกันที่โซฟา กดที่ Congratulation นะคะ ที่มันเป็นสีฟ้าๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำเคสมันจะขึ้นเป็นสีกรอบสีฟ้าให้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เขาให้เราไปที่ร้านแฟชั่นนะคะ ชวนแฟนไปร้านแฟชั่นนั่นเอง ให้เรากดไปที่
Hmm. Uh-huh.
เลือกที่แฟนของเรานะคะ
Shimzimido,
แล้วก็
Bayasata,
กด ไป
Ubi Rex.
คำว่า something new นะคะ
Yarble, Burma.
โอเคนะคะ แล้วนี้ไม่ดูก่อนเนาะ
Hmm?
รอไป 4 ชั่วโมงนะคะ
Hmm.
อันนี้ก็รอไปเรื่อยๆ
Furby Good.
เราก็ได้ทำเคสแรก เคสเวทโกอะไรนะ โกเมน <laughs> อ่านถูกไหมเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกิมมี่กิมมี่หรือเปล่า เขาบอกว่าให้เราแตะไปตรงที่โต๊ะกินข้าวนะคะ ไม่ต้องดูก่อน เคสนี้นะคะมีเวลาให้2วันเท่านั้นนะคะ ก็ถ้าทำไม่เสร็จมันก็จะหายไปเลยนะคะ เราจะเลือกที่โต๊ะกินข้าวแล้วก็เลือกที่ set up อะไรไม่รู้นะคะ อ่านถูกอ่านผิดช่างมันนะคะ แล้วก็เรียบร้อยนะจ๊ะ ใคร ต่อไปนะคะ เขาจะให้เราไปที่ อะไรนะ เขาบอกว่าให้เลือกซิมของเรานะคะ หลังจากนั้นแตะไปที่ซิมคู่มั่น เลือกไปแตะไปที่ซิมคู่มั่นนะคะ อุ้ยโตพร้อมกันด้วย นัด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 เว นัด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 เว ยังไม่โตนะจ๊ะ โอเคนะคะ แล้วก็แตะไปที่ do you take things menu อันนี้นะคะ let's go แล้วก็รอไปอีก
เราก็สำเร็จเคสนี้แล้วนะคะ เรียบร้อย เราก็กดรับเคสเลย ต่อมาเขาบอกว่า something new อีกครั้งนะคะ ก็กดครออะไรเนี่ย เราก็เลือกคู่หมั้นของเราอีกครั้ง แล้วเราก็ทำภารกิจในหัวข้อแฟชั่นอีกครั้งนะคะ Let's go โอเคค่ะ รอเหมือนเดิมนะคะ
โอเคค่ะ ก็ทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ต่อมานะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เราจะไปนั่งที่โซฟา กดที่โซฟานะคะ แล้วกดไปคำว่า อะไรไม่รู้ over building อะไรนี่นะนะคะ ต่อมา เขาบอกว่าให้เรากดไปที่ตู้เย็นนะคะ ทำเค้กนั่นเอง แล้วก็กดไปที่ some building cook อะไรเค้กนะคะ เรียบร้อย ต่อมานะคะ เขาก็จะให้เราไปที่เมนูเหมือนเดิมนะคะ กดไปที่ซิมคู่หมั้นของเรานะคะ กดไปที่อันแรกค่ะ Let's go ทำเหมือนเดิมนะคะ โอเค หลังจากที่เราทำเคสอันนั้นไปแล้วนะคะ หัวข้อต่อไปคือเคสนี้นะคะ รับเคส มิ้นได้ทำการเล่นไปแล้ว หัวข้อต่อไปก็เขาบอกว่าให้เรากดไปที่ซิมของเรานะคะ กดไปที่คู่หมั้น อันนี้มิ้นกดได้ทำการกดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีหัวข้อที่เขียนเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะ แล้วก็กดไปเลยอันแรกนะคะ ทำเคสประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะ เราก็เสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเขาบอกว่าให้หาเฟนนะคะ 3 คน เขาบอกให้เราคุยกับเพื่อน คนไหนก็ได้นะคะ 3 คน แบบว่าแบบ คุย3คน คนนี้แล้วกัน แล้วก็กด overfit นะคะ เอ้ย overcome นะคะ นี่กดเลย โอเค คนที่1เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปคนที่2
แล้วเราเชิญคนนี้มา คนนี้ก็ได้นะคะ คนที่เราเป็นเพื่อนแล้วเท่านั้นหรือเปล่า ถึงมันจะกดอันนี้ได้นะคะ ใช่ ต้องเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วก็คุยเรื่องนี้ได้นะคะ
ครบแล้ว3คนเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็น เควส อะไรนะ Purple Walk Party เหรอ เขาบอกว่าให้เราแตะไปที่คู่หมั่นของเรานะคะ แตะที่คู่หมั่นของเรา
Lahasam,
กดไปที่
Nebnor, Jitsu,
Three
Fedoy,
Love
Waza.
Ten <laughs> อ่านถูกไหมเนี่ย กดไปเลยค่ะ Start Let's go Lotus
Shimzimido.
โอเคค่ะ เราก็ได้ทำการ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เคสต่อไปนะคะ ก็ ฮะ เคสต่อไปเขาบอกว่า ให้เรานะคะ ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ การตกแต่งนะคะ นี่ เคสที่มิ้นทำเสร็จแล้วนี่ก็นี่นะคะ ไปซื้ออันนี้มานะคะ ซื้อจากตรงไหน กดไปที่รูปนี้นะคะ แล้วก็กดไปตรงรูปอันนี้นะคะ กดไปที่ Home List อะไรนี่แหละนะคะ แล้วก็เลื่อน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  เลื่อนจนมาถึงตรงนี้นะคะ Building นะคะ อ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> ก็ซื้อไปอย่างอันพอนะคะ อันนี้มิ้นตกแต่งให้สวยงามนะคะ ก็ไม่ต้องตกแต่งมันมิ้นก็ได้นะคะ กดเรียบร้อยเลยจ้ะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่า ให้เรานะคะ กดไปที่คู่หมั้นของเรานะคะ อันนี้เคสอะไรนะ The Bed อะไรนะ <laughs> อ่านไม่ออกนะจ๊ะ ช่างมัน ขอแค่ให้เข้าใจพอนะคะ อันนี้เราก็กดไปที่คู่หมั้นของเรานะคะ กดเริ่มเลยจ้ะ
Nibelar.
โอเค เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็กดรับเคสนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ปลดล็อก โอเค รับให้หมดนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแต่งงานกันนะคะ หรือว่าเราแต่งแล้วเมื่อกี้นี้ น่าจะแต่งแล้วหรือเปล่า <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งงานเรียบร้อยแล้ว เราไปชวนคนนี้แต่งงานต่อ โอเค คือเมื่อกี้ก็แต่งแล้วนะ อันนี้ก็แต่งอีก แต่งไปอีกจ้า เรียบร้อย โอเค อันนี้เราได้ทำการคริสแต่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นคริสมีลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน part ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ก็ goodbye ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ.